ยามอัฐกาล ยามอัฐกาลเนี่ยก็จะแบ่งเป็นยามกลางวันนะครับยามกลางคืนนะครับก็ยามกลางวันเนี่ยก็12ชั่วโมงยามกลางคืนก็12ชั่วโมงรวมแล้วก็1วัน1คืนก็24ชั่วโมงนะครับยามกลางวันนะครับก็นะครับยามกลางวันทั้งยามกลางคืนนะครับก็แบ่งเป็นยามละ1ชั่วโมงครึ่งนะครับก็คือ90นาที นะครับในแต่ละยามเนี่ยนะครับเรายังแบ่งออกเป็นนะฮะยามต้นยามกลางยามปลายนะครับสำหรับยามอาทิตย์นะครับยามอาทิตย์เนี่ยกลางวันเนี่ยเขาก็จะเรียกว่ายามสุริชะนะครับ ส่วนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่ายามละวิ นะครับ ก็สำหรับนะฮะยามต้นนะครับยามต้นเนี่ยนะครับก็ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็แบ่งเป็นอย่างละครึ่งชั่วโมงนะยามต้นยามกลางยามปลายนะครับยามอาทิตย์นะยามสุริชะนะครับสำหรับยามต้นนะครับก็แสนทุกข์นะฮะไม่ควรเดินทาง ยามกลางนะครับก็ดีเลิศนะฮะเดินทางมีลาภนะครับยามปลายเนี่ยก็ติดขัดอุปสรรคนะฮะสารพัดปัญหานะครับมีอุปสรรคขัดขวางนะครับสำหรับยามปลายนะครับ สำหรับวันอาทิตย์นะครับยามสุริชะนะครับหรือยามอาทิตย์เนี่ยก็อยู่ในช่วงเวลา 6:01 น.ถึง 7:30 น.สำหรับวันจันทร์นะครับยามสุริชะเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงเวลา 12:01 น.ถึง 13:30 น.สำหรับวันอังคารนะครับยามสุริชะนะครับก็จะอยู่ในช่วงเวลา 7:30 น.ถึง 9 น.ส่วนวันพุธนะครับยามสุริชะนะครับก็อยู่ในช่วงเวลา 13:31 น.ถึง 15 น.สำหรับวันพฤหัสนะครับยามสุริชะนะครับก็จะอยู่ในช่วงเวลา 9:01 น.ถึง 10:30 น.สำหรับวันศุกร์นะครับยามสุริชะนะครับก็จะอยู่ในช่วงเวลา 15:01 น.ถึง 16:30 น.ส่วนวันเสาร์นะครับก็ยามสุริชะนะครับก็อยู่ในช่วงเวลา 10:31 น.ถึง 12 น.นะครับก็ แบ่งนะครับในแต่ละยามนะครับก็ยามต้นเนี่ยก็นะครับแสนทุกข์นะฮะไม่ควรเดินทางยามกลางแล้วก็ดีเลิศนะฮะเดินทางมีลาภนะครับยามปลายก็ติดขัดสารพัดนะฮะมีอุปสรรคขัดขวางนะครับท่านนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ฟังก็สามารถนะครับจดเวลานะครับแล้วก็แบ่งย่อยนะครับ ที่ได้กล่าวไปเนี่ยสามารถจดเวลานำไป ใช้ได้นะครับสำหรับยามกลางวันนะครับยามกลางวันนี้นะครับก็ จะเริ่มนะฮะจะเริ่มจากนะฮะยามกลางวันเนี่ยก็จะเริ่มจากเราขึ้นต้นด้วยวันของเขาเองนะครับปิดด้วยวันของเขาอย่างวันอาทิตย์เนี่ยนะครับขึ้นต้นด้วย1นะครับแล้วก็ปิดด้วย1นะครับแล้วก็นะครับการเดินยามเนี่ยนะครับก็ สำหรับยามกลางวันเนี่ยนะครับก็ จะบวก5นะครับถ้าเกินฮะถ้าเกิน7ลบ7นะครับ ก็สำหรับยามกลางวันเนี่ยนะครับเราก็จำเป็นแพทเทิร์นไว้นะครับสำหรับวันอาทิตย์เนี่ยนะครับก็คือ1 6 4 2 7 5 3 1นะครับก็คือสุริชะนะสุกะพุทธะจันเทาเสาลีครุภุมมะสุริชะนะครับก็ วันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นงูกินหางนะครับ ก็จำนะฮะจำวันอาทิตย์ให้ได้นะฮะอย่างที่บอกไปนะ1 6 4 2 7 5 3 1นะครับแล้วก็สามารถเดินยามแบบงูกินหางนะครับหรือถ้าใช้หลักความเข้าใจก็นะครับสำหรับยามกลางวันนะครับก็ บวกด้วยนะครับบวกด้วย5นะครับ ส่วนเกิน7เนี่ยก็ลบ7นะครับก็ถือว่าเป็นยามกลางวันนะครับก็นำไปใช้ได้นะครับไม่ต้อง จดเวลาไว้นะครับเวลาที่ยามดีนะครับในยามต้นยามกลางยามปลายนะครับก็นำไปใช้นะครับ ก็ไม่ได้เสียสตังค์นะครับก็ฝากกดติดตามกดเม้นกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณครับ